สวัสดีครับ พบกับที่นี่สถานีหัวตะเข้นะครับวันนี้เรามาพบกับ รถจักรด่วนดำนะครับ หมายเลข4528นะครับ กำลังออกแล้วก็ข้างหน้าเราก็จะมีรถ ลากรถบรรทุกไปนะครับ ด่วนดำกำลังออกจากสถานีนะครับ ด่วนดำ เป็น TEA นะครับหมายเลข4528ไม่เจอนานแล้วคิดถึงโคตรเลยครับ กำลังออกไปแล้วครับ มีรถไฟลากรถบรรทุกไปด้วยนะครับ ไปนู่นแล้วเลยไฟแดงไปแล้วนะมองไม่ก็จะเห็น ด้านหน้าแล้วก็บพหนะครับ50009นะครับ ด่วนดำนะครับ สวยจริงๆนะครับรถไฟเราทำโมเดลไว้แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ ไปแล้ว ด้านหน้านะครับ หัวจักรด่วนดำ ไม่มีรถไฟมานะครับนี่ครับ ผมก็จะเดินกลับแล้วนะครับเพราะผมต้องไปทำงานนะครับ ไปแล้ว สวยมากเลย บอกรอนั่งอยู่นะครับ 458